ตอนนี้เราก็มาแพ้วัก กลางทางนะครับเนี่ยหาข้าวกินดูข้าวแล้วครับเนี่ยน่าอร่อยมากเป็นแซนด์วิชนะครับแต่ข้างในนี่เป็น เป็นแบบ อันนี้อันนี้เป็นฝรั่ง
เป็นชีสแท้ๆเลย
สัญชาติแขกนะครับเนี่ยอร่อยนะครับเนี่ย ดูครับโอ้กินทั้งหมดเลยครับเนี่ยด้วยความอร่อย เป๊ปซี่อร่อยสุดครับโค้กอร่อยสุดแล้ว นี่ครับเนี่ยนี่คือบรรยากาศของร้านครับร้านที่เรามานั่ง
ใส่แมลงวันมันยังบอกอร่อยมันตอมมันใหญ่เลย
แมงวันยังตอมเลยครับเนี่ยอันนี้ก็คือบรรยากาศนะครับว่า ถนนอ่า main road สายที่ยี่สิบสี่นะครับ
ดูเมนรถดูเมนรถ
ดู main road ครับนี่ main road รถวิ่งไวมากเลย
ถนนเส้นหลักของ india
ถนนเส้นหลักของ india นะครับเนี่ย ดูครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีรถเมล์มาด้วยเนี่ย มันเอาหัวรถเมล์มาใช้ ดูครับเนี่ยโลภดูดูความโลภครับดูความโลภครับ
มันใหญ่ไปไหน
คือผม
จะเยอะไปไหน
มันจะเยอะไปไหนครับเนี่ย รวยไม่พออีกหรือเนี่ย